การแปรรูปอาหารช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับวัตถุดิบที่ล้นตลาด กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปอาหารบ้านห้วยเสือเต้น เพิ่มมูลค่าให้กับพืชผลทางการเกษตร ทำเป็นขนมภายใต้ชื่อแบรนด์อาหารเสือยิ้ม
ถูกใจ สดใส แปลกใหม่ ปะแลมปะแลม
จากเงินทุนตั้งต้นที่ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาท คุณอุไรวรรณ ปาลสาร ประธานผู้ก่อตั้ง ร่วมกับสมาชิกอีกไม่กี่คน สร้างชื่อจากขนมถั่วตัดมะตูม
รสชาติของถั่วตัดสมุนไพรน้ำมะตูมมันจะแปลกกว่าของท้องตลาดทั่วไปหนึ่งความอร่อยจะแตกต่างกลิ่นจะแตกต่าง ธกสนี่จะส่งวิทยากรมาฝึกอบรมให้เราด้วยในเรื่องการออกแบบบรรจุภัณฑ์ใหม่ในเรื่องการให้กู้ยืมช่วยเหลือสมาชิก
ไม่ใช่แค่อร่อย แต่ยังมากคุณค่าด้วยส่วนผสมของสมุนไพร นอกจากนี้ยังคิดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเสมอ อย่างเช่น เม็ดมะม่วงกรอบแก้วน้ำมะตูม ถั่วตัดมะตูม ข้าวแตนสมุนไพร ส่วนใหญ่เป็นวัตถุดิบตามฤดูกาล
วัตถุดิบก็จะมีอยู่ในชุมชนนะคะหลังฤดูเก็บเกี่ยวเขาก็จะปลูกถั่วลิสงช่วงต้นฝนก็จะเอางาไปโรยตาม หัวไร่ปลายนาคือเริ่มทำที่แรกก็วัตถุดิบในหมู่บ้านไปไปมาๆปรากฏว่าวัตถุดิบผลิตไม่ทันต้องไปแสวงหาที่ต่างอำเภอด้วยมันจะเป็นเครือข่ายวัตถุดิบที่ว่าของกลุ่มไหนมีอะไรพวกงาอย่างนี้ก็ จากอำเภอแวงน้อย
พอมาแปรรูปให้มันเป็นขนมเนี่ย มันเพิ่มให้ได้มากแค่ไหน
ปกติกิโลนึงก็ เจ็ดสิบบาทมาแปรรูปทำถั่วตัดถาดที่เราเห็นอยู่มันก็จะได้ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย
ก็ได้เยอะ
ตอนนี้ของกลุ่มจะรอให้ลูกค้าโทรมาสั่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือเราไปออกบูธเอง
การรวมกลุ่มเกิดเป็นพื้นที่สร้างรายได้ บวกกับการใส่ใจในคุณภาพ ทำให้วันนี้ที่นี่มีลูกค้าประจำส่งขายได้ตลอดทั้งปี